ก่อนอื่นนะคะ ขอต้องขอสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนะ วันนี้คือเราจะมาบอกเลยนะคะ คือเวลาลงคลิปแบบใช้แอปตัดต่อนะคะ เราจะลงทีละสองคลิปเลยนะคะ นี่เราจะลงต่อนะหกสามใช่ไหม ก็หกสี่หกห้าใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะลงพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะเราได้ทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะลงนะคะ เดี๋ยวจะไปรวมคลิปกัน
น้องนางมาไว้
ให้เลือกวิดีโอนะคะ ไม่ใช่วิดีโอ นี่ นี่นะคะทีละสองไปเลยหกสิบสี่กับหกสิบห้านะ อันนี้เราเล่นในยันเดเลเนาะ ขอเป็นหน้านี้แล้วกัน อ่าอันนี้แหละ มีข้าวหนึ่งมีแม่ท้องไอ้คงเห็นดีภาพถูกรอ พบผ่านหน้าตาก็บอลอที่พ่อถึงแม่เพื่อนไทยตาเขาถามกูอะไรวะเอาไม่เป็น มีแม่ละที่สูว่าเนไว้ทองก็ดูมีข้าวหนึ่งมีแม่ล็อกที่ก็เห็นภาพถูกรอ พบผ่านใครรู้ว่าเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งคอมเมนต์มาได้นะคะเราก็ชอบคนนี้เนาะ เพราะว่า คือแบบตอนที่มันเป็นเสียงเข้มมันรู้สึกมันหล่อมากใครรู้นะคะว่า เอ๊ะใครเป็นคนแต่งช่วยคอมเมนต์ทีเนาะ คือเราไปพิมพ์นะไม่เจอเว้ยมันเป็นแบบ แบบพูดคน เออชลาร้อนกันทันนั้นนะคะ คือเราก็งงบ้านไหนบอกไม่ถึงไงพี่เนี่ยถึงแล้วเฮ้นิดเดียวไม่เป็นไรสามสิบสามวินะ ค่าติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครมาดูเท่าไหร่ไม่เปิดมาดูด้วยนะคะ ว่า
อ๋อ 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 ไหนรถแก๊งมึงล่ะไปเรียกมา
ประมาณนี้นะคะ หกสิบ สี่กับ คลิปนี้เดี๋ยวจะลงที่หลังเนาะ อี พี หกสิบสี่ หกสิบห้า ยันเด เละ นี่ นี่นะคะ ก็ลงเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ใครติดตามพี่ฝนคอมเมนต์ด้วยนะ ไม่รู้เราไม่ได้โหลดเลย
And it went like this, say, oops, I got
ไปแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มานะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม
พี่ไปกินพี่ไปกินน้ำแป๊บนึง
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Fidget Rush.
ซึ่งเกมนี้นะคะเราจะต้องพา Pop It น้อยๆของเรา เดินทางเข้าเส้นชัย ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ แล้วเราก็จะไปกด Pop It ที่เส้นชัยนั่นเองค่ะ เกมจะสนุกขนาดไหน ไปเล่นกันเลยดีกว่านะแหมสีสวยจังเลย ว้าวมาแล้วดูสิตอนนี้เราจะต้องต่อ Pop It ของเรานะคะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นไป โอ้โห กลายร่างเป็นสับปะรด น่ารักจังเลย โอ้โห หลบสิ่งกีดขวาง ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถต่อ Pop It ได้เยอะๆ แน่นอนว่าเราจะต้องกดได้แบบฟินแน่นอนเลยจ้าฮึบโอ้โห ตอนนี้มีหลากสีสัน เป็นสีสายรุ้ง เราก็ต้องเก็บเพชร ว้าว ข้างหน้าใกล้ถึงเส้นชัยสายรุ้งแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ฝนอยากได้เป็นรูปสับปะรด นี่อึ๊บ ต้องค่อยๆเก็บ นี่มาแล้ว เส้นชัยสายรุ้งโถดูสิ เรากด Pop It ได้เท่านี้เอง
มาแล้วมาแล้วเพิ่งกินข้าวเส่ร็จ
จึ๊บเย ว้าว
พี่ฝนเล่น Pop It เหรอ
ตอนนี้เราสามารถเปิด Pop It รูปฟลามิงโก้ได้แล้วนะคะ นั่นไง
อยากเห็นหน้าพี่ฝนนะ
ต้องเก็บนี่ โอ้โห นกฟลามิงโก้สีชมพูออกตัวมาแล้ว นี่ไง น่ารักมากๆ มีรูปปลาหมึกด้วย
สวยมากเดี๋ยวใส่เสื้อกันหนาวก่อนที่บ้านฝนตกหนาว
แต่ว่าตอนนี้อยากได้เป็นรูปฟลามิงโก้มากกว่า เอาละจะเข้าเส้นชัยแล้วจ้า โค้งด้านหน้าอู้
ฝนได้ยินไหม
กลายร่างเป็น Pop It รูปหัวใจ วิ มันแบบค่อยๆหายไปนะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งกีดขวาง เราจะต้องเก็บให้ได้เยอะๆ นี่ นี่ เก็บเหรียญ โอ้โห
ใส่เรียบร้อยแล้วอย่างหนาว
สิ่งกีดขวางเยอะมากเอานั่นไง
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ
ฮึบ ว้าอันนี้อะไรอะ
นี่หนาวนะคะเราเลยใส่
โอ้โห เป็น Pop It รูปชานมไข่มุก
เราไม่ใส่ซิป
เอาล่ะตอนนี้เราสามารถเก็บมาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันจึ๊บ
หนาวมาก เอาล่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โอ้โหเหลือนิดเดียว ไม่เป็นไร เอาล่ะเดี๋ยวขอกดก่อน
ใส่ไปกี่นาทีเนี่ย ห้านาทีเนาะบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บจุ๊บ